สื่อข่าวทีวีดังของไทยหลายช่องต่างได้นำเสนอข่าวกีฬาวอลเลย์บอลไทยหลังจบประเพณีสงกรานต์ โดยเนื้อหาข่าวบอกว่า มีแฟนวอลเลย์บอลไทยทั้งประเทศต่างจดจ้องและพร้อมชมพร้อมเชียร์กีฬาในระดับนานาชาติ เริ่มจากวอลเลย์บอลชิงแชมป์สโมสรเอเชียและไปต่อที่วอลเลย์บอลซีเกม 2023 ที่ประเทศกัมพูชา สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับก่อนที่จะไปชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ เมื่อวอลเลย์บอลหญิงไทยของเราจะเริ่มทำการแข่งขันในระดับนานาชาติกันแล้ว หลังจากที่ห่างหายกันไปนานแฟนวอลเลย์บอลต่างตื่นเต้นที่จะได้เห็นนักกีฬาของพวกเขาที่เป็นที่รักโชว์ฟอร์มกันอีกครั้ง ท่านผู้ชมครับซึ่งตอนนี้เสมือนมีทีมชาติของเราแบ่งออกเป็น2ทีมนั่นก็คือ ทีมสโมสรไดมอนด์ฟู้ดไฟเซฟแอร์ฟอร์สตัวแทนในนามสโมสรไทย กับทีมชาตินักกีฬาซีเกมที่กำลังอยู่ในแคมป์ฝึกซ้อมกันอยู่ในตอนนี้ โดยที่สาวไดมอนด์ฟู้ดในตอนนี้ตามที่เราได้ติดตามคิดว่าพวกเขาคงพร้อมกันเต็มที่กันแล้วเพราะว่าใกล้จะเริ่มทำการแข่งขันในวันที่ 25 เมษายนนี้ที่ประเทศเวียดนาม ท่านผู้ชมครับแล้วในนัดแรกวันแรกวันที่ 25 เมษายนเวลา 16 นาฬิกา เราก็เจอทีมแกร่งแชมป์เก่ากันเลยครับกับทีมอันไทวีซีจากคาซัคสถาน แฟนๆสามารถติดตามชมได้ทุกช่องทางออนไลน์ YouTube และชมการถ่ายทอดสดทางทีวีได้ทางช่อง PPTV HD 36 และวอลเลย์บอลซีเกมในตอนนี้สาวๆของเราก็เข้าเก็บตัวฝึกซ้อมกันมาพอสมควร และยังมีนักกีฬาที่มีรายชื่อหลายคนอย่างเพียวกับบุ๋มบิ๋มก็ยังคงติดภารกิจกับทีมลีกต้นสังกัดในต่างประเทศกันอยู่ ซึ่งจะเริ่มทำการแข่งขันวันที่ 9-14 พฤษภาคม ดังนั้นก็คงขึ้นอยู่กับทางสมาคมแล้วล่ะครับว่า รายชื่อที่จะออกมานั้นจะเป็นใครกันบ้างที่จะเป็นชุดรักษาแชมป์ในครั้งนี้ โดยที่ไทยเราอยู่ในกลุ่ม A ร่วมกับอินโดนีเซียเมียนมาและมาเลเซีย ทั้งนี้ทั้งนั้น ทางโค้ชออสกิตติพงศ์รัชตะเกรียงไกร ในฐานะอุปนายกฝ่ายเทคนิคสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย เคยกล่าวไว้ว่า เนื่องจากกัมพูชาไม่ได้มีการจัดการแข่งขันในระดับนานาชาติกันมานานแล้วจึงมีการถกเถียงกันในเรื่องของการจัดการแข่งขันซีเกมคราวนี้ สมาคมไทยของเราจึงมีความกังวลอย่างมาก ทางผู้ใหญ่ของไทยหลายฝ่ายจึงมีการหารือร่วมกันอย่างต่อเนื่องทั้งทางด้านของอุปกรณ์ที่จะใช้ในการแข่งขัน เรื่องของที่พักโครงสร้างการแข่งขันทั้งในร่มและชายหาด จะต้องจัดการแข่งขันให้ได้ดีที่สุด และเรื่องของผู้ตัดสินทางเราได้ขอให้แต่งตั้งผู้ตัดสินระดับอินเตอร์ เพื่อให้การแข่งขันมีความยุติธรรมและเที่ยงตรงที่สุด อุปกรณ์จะต้องเป็นไปตามมาตรฐาน และทางเราจะส่งระบบ video challenge เข้าไปช่วยกรรมการ ก็คิดว่ากีฬาวอลเลย์บอลคราวนี้จะทำให้มีการแข่งขันที่มีมาตรฐานมากที่สุด ซึ่งเราคิดว่าการแข่งขันวอลเลย์บอลครั้งนี้จะทำให้แฟนวอลเลย์บอลที่เข้าไปชมทั้งในสนาม และแฟนวอลเลย์บอลอาเซียนที่เชียร์ทางบ้าน มีความสนุกสนานตื่นเต้นกันอย่างแน่นอน ขอบคุณข้อมูลบางส่วนที่มาจากโค้ชออสเกตพงศ์รัชตะเกรียงไกรด้วยครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ